สวัสดีครับ อี พี นี้นะครับเราจะมาทำความรู้จักกับผ้า Supersoft นะครับประวัติของผ้า Supersoft นะครับเป็นผ้าที่มีการพัฒนาต่อยอดมาจากผ้าฝ้ายนะครับเพื่อให้มีคุณสมบัติที่ดียิ่งขึ้นนะครับเนื่องจากตัวผ้าฝ้ายนั้นนะครับถึงแม้จะระบายอากาศได้ดีนะครับแต่ก็มีความอ่อนนุ่มไม่มากพอนะครับดังนั้นเวลาสวมใส่จึงรู้สึกระคายผิวบ้างเล็กน้อยครับดังนั้นผู้ผลิตจึงหากระบวนการผลิตในขั้นตอนต่างๆนะครับเพื่อผ้าฝ้ายมีความอ่อนนุ่มมากขึ้นนะครับเช่นการนำไปผสมกับเส้นใยโพลีเอสเตอร์นะครับการทำให้เส้นใยที่มีขนาดเล็กลงเป็นต้นนะครับซึ่งการทำเช่นนั้นนะครับให้ผ้าฝ้ายหรือผ้า cotton ที่มีคนหลายคนเรียกนะครับมีความนุ่มมากขึ้นนะครับแต่ก็ไม่เปรียบเทียบเท่ากับผ้า Supersoft นะครับที่ทำการผลิตด้วยกระบวนการ Cold Process นะครับ Batching นั่นเองนะครับกระบวนการแบบนี้นะครับหรือรู้จักกันอีกชื่อหนึ่งว่า Micro Batching นะครับซึ่งอุปกรณ์ที่ใช้ในการขัดผิวของผ้านะครับจะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการเจียระไนเพชรนะครับจึงทำให้มีความละเอียดที่สูงมากนะครับโดยการขัดจะนำส่วนผ้าที่เป็นหน้าเรียบเข้าไปทำการขัดก่อนนะครับซึ่งผลทำให้หน้าผ้านะครับมีความฟูขึ้นมานะครับและขนาดของหัวขัดนะครับที่มีขนาดเล็กมากทำให้ความฟูของผ้านะมีความฟูเท่ากันทั้งผืนนะครับทำให้ผิวสัมผัสของผ้ามีความนุ่มเป็นพิเศษนั่นเองนะครับซึ่งมีความนุ่มที่เกิดขึ้นนั้นนะครับจะทำให้ผิวสัมผัสนุ่มคล้ายคลึงกับผ้ากำมะหยี่เลยทีเดียวนะครับนอกจากผิวสัมผัสที่นุ่มขึ้นราวกับกำมะหยี่แล้วนะครับคุณสมบัติอย่างอื่นของผ้าฝ้ายก็ยังคงอยู่เช่นเดียวกันนะครับด้วยเหตุผลนี้ผ้า Supersoft จึงเป็นผ้าที่ได้รับความนิยมสูงมากในการนำมาตัดเย็บเสื้อนะครับโดยเฉพาะการนำมาผลิตเสื้อเกรดแบรนด์หรืองานแฟชั่นต่างๆรวมถึงมาผลิตเป็นชุดทำงานเพราะมีความนิ่มสูงทำให้ใส่สบายนั่นเองนะครับ